สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยลาวสตาร์จ้าวันจันทร์วันที่19เดือน2 2567มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้าสำหรับมื้อนี้นี่แอดจอยลงให้ซองลาวจะมีลาวสตาร์แล้วก็ลาวพัฒนาจ้าวันจันทร์เนาะจ้าวันที่19สำหรับผลลาวสตาร์ของมื้อวานจ้าวันที่18เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า สำหรับ ลาวสตาร์วันที่18เลขเด่นแอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่6กับ8วิ่งรูดจ้า สำหรับผล บนออก466โอ้โหมาเบิดเลยเนาะจ้า66นี่แอดจอยจับคู่พลาดไปจะบริกันเบิ้ลให้เนาะจ้าโอ้โห เข้าเด่น6วิ่งรูด6จ้าไซวิ่งไซรูดยินดีด้วยจ้ามาเต็มเต็มเบิ้ล66บนจ้า2ตัวล่างนี่คือ23พลาดไป ว่ามี82 83มา23โอเคจ้ะสำหรับผลลาวสตาร์ของเมื่อวานตามนี่เลยจ้ะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามใส่วิ่งใส่รูดของเฮาเมื่อนี้กับบ่พลาดมาได้อีกเนาะจ้ะโอ้โห ลาวสตาร์โซนี่ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ เด่นวิ่งรูดตัวเจาะมาแรงตามเคยจ้ะสำหรับลาวสตาร์มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าแนวทางของเฮาสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่มื้อนี้อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแอจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรเนาะจ้าแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันจ้าถ้ามักถ้าชอบตัวใดอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งได้จ้า ลาวสตาร์มื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่5กับ0วิ่งรูดจ้ะ จับกูเด่น5วิ่งรูด5มี52 57บริกันเบิ้ลให้เนาะจ้ะโอ้โหสวงนี้เนาะจับให้4คู่แล้วก็บริกันเบิ้ลให้เนาะจ้ะเมื่อวานถ้ากันเบิ้ลให้เข้าเต็มๆเลย66เนาะจ้ะ เบิ้ลคู่เด่นเนาะจ้ะ58 59สำหรับเด่น0วิ่งรูด0จับคู่02 03 04 05มื้อนี้ขอกันเบิ้ลคู่เด่นไว้ละกันเนาะจ้ะสำหรับเบิ้ลคู่เด่นคือ5กับ0เนาะจ้ะขอกันเบิ้ลไว้อยู่ที่55และ00จ้ะ นี่คือเบิ้ลคู่เด่นเนาะจ้ะระวังไว้ด้วยละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบเลขเบิ้ลก็คือตามได้เนาะจ้ะถ้าบ่มักบ่ชอบเลขเบิ้ลก็คือปล่อยผ่านเนาะจ้ะเพราะว่า แอนจอยก็จับคู่ให้น้อยด้วยเนาะจ้ะ สำหรับเลขเบิ้ล5500ขอเน้นอยู่ที่55ละกันจ้ะ เด่น5วิรุฬหาขอเน้นอยู่ที่52 58 04 03สำหรับแนวทางลาวสตาร์มือนี่ตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมือนี่ก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้จ้ามือนี่ก็ขอให้ มาปังๆขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยในมือนี้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า